สวัสดีค่ะ วันนี้อภิญญามีโอกาสมาพูดคุยกับท่านที่มีปัญหาสายตานะคะ ชื่อคุณป้าแก้ว สวัสดีค่ะ คุณป้าแก้ว
สวัสดีค่ะ
คุณป้าแก้วอายุเท่าไหร่คะพักอยู่ที่ไหนคะ
อยู่อายุห้าสิบเจ็ดค่ะ
ห้าสิบเจ็ดพักอยู่แถวไหน
พักอยู่แถวลาดกระบังค่ะ
มีปัญหาสายตาอะไรคะ ก่อนหน้านี้ที่มีโอกาสมาทานดีคอนแทค
อืม สายตามันมัวนะคะ สายตามันมัว แล้วบางทีเราเหมือนเหมือนเหมือนมันมี เอ่อขี้ตามาบังอะค่ะ
อืม
แล้วเราเวลาเราขับรถขับรถขับไปแล้วมันมัวมันก็ไม่ดี เราก็มาได้รู้จักกับดีคอนแทค ก็เขาแนะนำให้กินก็เลยลองกินดู กินดูก็เช้าสองเย็นสอง กินมาเรื่อยๆสัก ประมาณ สองเดือนนะคะ สองเดือนพอกินกินไปแล้วรู้สึกว่าสายตาเราสว่างขึ้นนะคะ พอเวลาเราขับรถเนี่ยตอนนี้ไอ้ที่ว่าเคยมีขี้ตามันก็ไม่มีแล้วตาเราก็มองเห็นกลางคืนมันก็ไม่แพ้แสงเท่าไหร่ พอเที่ยงห้าทุ่มเที่ยงคืนเราก็ยังขับมองเห็น เราก็กินมาอีกก็เลยตอนนี้ สายตาดีมาก
ทานหมดไปกี่กล่องแล้วคะ
ประมาณสิบกล่องได้ค่ะ
สิบกล่องก็สองเดือนกว่า นะคะ จากที่แบบที่เป็นนี่ก็คือแบบหลายปี พอมาทานแล้วก็เช้าสองเย็นสองแล้วก็ดีขึ้น
ค่ะ
อยากให้คุณป้าแก้วนะคะ ฝากบอกท่านที่ อาจจะมีปัญหาสายตาพร่ามัว เป็นต้อต่างๆอยู่ อยากจะเอ่อให้คำแนะนำนิดนึงค่ะว่าอยากจะตอกย้ำความมั่นใจค่ะว่าจากที่ป้าเป็นมาแล้วอยากให้แนะนำยังไงให้เขามาทานดีคอนแทค
อ๋อ ก็ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องสายตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้อกระจก ต้อหินนะคะ ต้อลมนะคะ ไม่ต้องไปผ่าตัดค่ะ มากินดูก่อน แต่กินแล้วดูสังเกตตัวเองดู รับรองว่ากินแล้วสายตาที่เราเป็นต้อหินมันจะค่อยๆดีขึ้น หรือว่าต้อกระจกต้อลมมันก็จะค่อยๆดีขึ้น กินไปเช้าสองเย็นสองอย่างเงี้ยค่ะ กินไประยะหนึ่ง แล้วพอสายตาเราสว่างแล้วหาย หายหายจากเอ่ออาการมัวหรือว่าเป็นก้อนในตา เราก็ลดลงมาเหลือเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งค่ะ กินรับรองหายแน่นอนค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณป้าแก้วมากนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวิทยาทานสำหรับท่านที่ทานดีคอนแทคเราได้ผลนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ